BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ เอ เอฟ เค ใน map ต่างๆ มีทั้งอะไร Crossover Anime Vanguard Anime Adventure รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux เด็ดดี ต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Anime Rangers X อีกแล้วนะครับ ในวันนี้เรามาต่อกันที่ part ที่สามนะครับ part ที่สามเราจะไปหาบอสยูตะนะครับ จนได้ <laughs> เอาจริงๆ คือเอาจนได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงอีกนานไหมเหมือนกันนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาบอสอีเวนต์กันก่อนเลยนะครับสำหรับยูตะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมจะใช้เทคนิคเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือใช้เซตนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม Tiny Task ในการช่วยนะครับ ในการช่วยกด Replay นะครับผม มาเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ ตกวันละ สิบ บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone โอเค มาถึงเราก็ผมจะมายืนตรงนี้แล้วกัน นี่ ยืนให้เห็นนะครับ ผมก็จะกดโหวตไปก่อน หนึ่งครั้งนะฮะ ทีนี้ก็ปล่อยครับผม โอเค จบแล้วนะครับ แล้วก็คลิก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 ไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดอัดครับผม คลิกที่จอหนึ่งที กด replay แค่นี้ฮะ ประมาณนี้ แค่นี้เลยนะครับ ปรับเป็นคูณห้าสิบไว้ก็ได้นะครับ เอ่อ คูณสองไว้ดีกว่า เผื่อได้บอสยูตาผมจะได้ slow ได้ <laughs> นี่ครับ ผมได้ทำการอัดไปทั้งหมด เจ็ดชั่วโมง สิบหก นาทีนะฮะ แล้วก็ใครที่เคยดูอะไร Crossover Noob to Pro ของผมนะ จะรู้ดีนะครับ และนี่คือ reaction ผมนะครับ หลังจากตื่นมาแล้ว และเดินมาเห็นว่ามันหลุดนะครับ ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ แล้วกูฟาร์มตั้งแต่เมื่อคืนไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ หลังจากนั้นยังไม่พอนะครับ ซึ่งผมไม่ได้หยุดอัดคลิปแต่อย่างใดนะครับ ผมก็เลยไปเปิดคลิปนี้ดูนะครับ ว่ามันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ กูอัดมา ห้าชั่วโมง สิบเอ็ด นาที สี่สิบ นาทีมันหลุดไปแล้ว โอ้โห ครึ่งชั่วโมง เอ้ย โอ้โห เอ้ย ทั้งวงทั้งวันไม่หลุด มันหลุดตอนจะนอน แล้วครึ่งชั่วโมงแรกด้วยนะ ดูดิ ไอ้เอ้ย นั่นแหละครับ สวดยับครับผม <laughs> นะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็นี่ แต่อันนี้ดีหน่อย หนึ่งชั่วโมงครับ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่ามันเป็นการรีเซิร์ฟนะครับ มันเป็นการอัปเดตเซิร์ฟนะครับ ก็เกมมันปิดอัปเดตนั่นเองนะครับผม ก็ตามนั้นนะฮะ เอางี้ดีกว่าผมขอเปลี่ยนแผนดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องออกไปธุระนะฮะ ผมก็จะใช้เป็น UgPhone แทนนะครับในการ เอ เอฟ เค นะฮะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้เห็น footage ตอนผมได้ยูตะนะครับ หรือไม่อาจจะกลับมาจากทำธุระแล้วได้ยังไม่ได้ยูตะก็อาจจะเห็นกันนะครับผม ซึ่งผมต้องรีบนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันลดไปไวมากเลยนะครับ จากเมื่อวานมันลดไปพันหนึ่งแล้วนะฮะ ลดไปพันตัว ผมต้องรีบเอาครับผม ไม่งั้นไม่ทันนะฮะ โอเค และนี่คือหน้าต่างของ UgPhone นะครับ ใครที่อยากรู้ว่าใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ตั้งค่ายังไง เอ เอฟ เค ยังไงก็ย้อนกลับไปดูใต้คลิปเลยนะครับ วิธีการใช้งานวิธีการดาวน์โหลดนะ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ก็เข้าเกมไปเลย เข้ามาแล้วก็เพย์ไปเรียบร้อย ทีนี้ผมจะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ก็คือพอเข้าเกมแล้วกด play ได้เลย เลขหนึ่งก็จะเป็นการโหวตนะครับ การ start โหวตนั่นเอง เลขสองเอ่อ เลขที่สองก็คือการเปิดหน้าต่างแล้วกดอัปเกรดตัวละคร แต่การเปิดหน้าต่างอัปเกรดตัวละครนี่ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ผมแต่ผมตั้งไว้อย่างนั้น <laughs> เพื่อไว้นะครับ ตัวที่สี่ก็คือกด retry นะครับในการกดเล่นใหม่ อ่ะผมก็จะอัพโอคารุนไปอย่างเดียว ประมาณนี้ฮะ มันก็จะวิ่งไปชนเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระแล้วนะครับผม ถ้ากลับมาแล้วยังไม่ได้ยูตะ เราอาจจะได้เห็นตอนที่ผมได้ก็ได้นะครับ มาครับ ผมได้ของมาแล้วสำหรับ อีโวทรงนะฮะ แล้วก็โกโจเหลืออีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปลง จริงๆมัน drop ยากนะ <laughs> drop ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็นารูโตะนะครับ ก็ใกล้ได้แล้วเหมือนกัน แต่เราเอาทรงมาก่อนนะครับผม มาเรียบร้อย ทรง stat ดีไหมดูก่อน S อืม เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ อีโว ไปเลย เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นทีหลัง จริงๆ ใครที่เล่นจริงจังนะครับ ก็ปั้นก่อนก็ได้ แล้วค่อยมา อีโว นะครับ เพราะว่า stat มันจะได้อัพขึ้นนะ stat มันอัพขึ้นแบบปกติเลยนะครับ เหมือนเกมทั่วไปเลย อีโว ไปเลย นี่ เรียบร้อย เป็น S B บวก B บวก A บวก A นะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะตึงอยู่แล้วมั้ง ส่วนโกโจครับ เราเหลือของอีกไม่กี่อย่าง เราเหลือ เอ โอ้โห มาใช้ของ ใช้ของชิ้นเดียวกับ เออว่ะ ต้องไปหามาเพิ่มครับ อีกยาวเลย โอเค เดี๋ยวไปหาของก่อนนะฮะ เฮ้ยทุกคน ผมมาลง Challenger ครับ ไม่ใช่ดิ อ่า Ranger Stage นะฮะ และนี่คือตัว secret แรกของผมครับผม โอ้เสียดายเป็นตัวธรรมดา แต่ก็ยินดีได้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 มา <laughs> พูดอะไร ได้มาเฉยเลยครับ ผมหายูตะไปประมาณชาติกว่าๆนะครับ ผม เอ เอฟ เค ไปเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยูตะยังไม่ออกเลย คนอื่นนี่ได้ คือแบบตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อเช้าประมาณ แปดพัน ใช่ไหม เมื่อเช้า เมื่อเช้าประมาณ แปดพัน ตอนนี้เหลือ หกพัน แล้วครับ หายไปเร็วมากนะ ผมว่าผมอาจจะไม่ทัน <laughs> ต้องรีบไป เอ เอฟ เค เพิ่มเติมนะครับ ต้องทำเวลาให้ไวกว่านี้ ตอนนี้ผมทำได้แค่ประมาณ หนึ่งนาที สามสิบ สี่สิบ วินะครับ ประมาณนั้น บางตาก็เกือบ สอง นาทีเลย ประมาณนั้นนะครับ โอ้โห stat บ้าบออะไรกันเนี่ยทำไมกดแล้วมันมารัวๆเลยวะ ไปดูที่ Evo ครับ น่าจะ Evo ไม่ได้นะตัว Secret ตัวนี้ นั่น Evo ไม่ได้จริงด้วยฮะ โอเค damage มันก็ค่อนข้างแรงอยู่นิดหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้นี่ครับ ผมได้มาสุ่มหาตัวละครที่เป็น shiny นะฮะ ซึ่งมี gem อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ หาตัวละคร shiny จริงๆอ่ะไอตัวรอนะครับ แล้วก็คิรัวแล้วก็อุซบนะครับ เป็นตัวที่ออก shiny ได้ง่ายมากนะครับ ผมเลยเอามาสุ่มนะ แล้วก็จะมีโอกาสได้อีกริดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเผื่อได้นะครับ สุ่มจนหมดครับนะสุ่มจนหมดเราก็เอาไปแลกเป็น reroll นะฮะตรงนี้ผมจะแลก reroll ไปเรื่อยๆเลย ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่านะครับ เดี๋ยวมาดูตอนจบกันดีกว่าว่าเราจะได้มาเท่าไหร่ นี่นี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ได้มาเยอะมากๆเลย เกือบร้อย reroll เลยนะที่เราไปสุ่มมาเมื่อกี้ แต่ gem ก็หมดนะฮะ เอาละครับ กลับมา ซึ่งคลิปนี้ผมใช้เวลาทำนานมากๆนะทุกคนนะฮะ part นี้นะ part นี้ห่างจาก part ที่สองนะครับ พอสมควรเลย สอง วัน สุดท้ายนะครับ ตอนเหลือประมาณ แปดร้อย ตัวนะครับ แอดมินได้ปรับ rate เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนแรกอาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเปล่า แล้วก็มาปรับเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ จาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเชื่อไหมว่ามันเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว ผมได้ครับ <laughs> ผมได้ นี่ และพีคไปกว่านั้นนะครับ พอผมได้ยูตะมานะครับ ผมไปลงได้เบชิโต้ เบชิต้า ได้เบชิโต้มาอีกครับผม ไม่รู้เบชิโต้หรือโกจิต้านะตัวนี้นะฮะจำชื่อไม่ได้ไม่เออสับสนไปหมดแล้ว ยังไม่พอเท่านั้นครับ คือพอพอผมได้สองตัวเนี้ย ผมไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้ครับ เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์เนาะ เอ เอฟ เค อยู่ในโทรศัพท์ เอ เอฟ เค ของยูตะในโทรศัพท์ แล้วก็ไปลงใน Ranger Stage นะครับ ได้มา พอผมได้สองตัวเนี้ย ผมก็เลยเข้าไปโซน เอ เอฟ เค ครับ แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าผมเข้าโซน เอ เอฟ เค ไปประมาณชั่วโมงเดียวครับ แล้วได้มา เอส มัดอัคคีครับผม <laughs> คือตอนนี้ผมบอกเลยว่า Secret ห้าตัวนะครับ ผมได้มาทั้งหมด สี่ ตัวแล้วนะ จริงๆ ถ้าอีกิทอ่ะมันมันไม่ใช่การสุ่มเพื่อ rate ออกขนาดนั้น ผมก็พยายามจะหาให้ได้นะ แต่พอมันใช้ gem ในการสุ่มผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะยากครับสำหรับคลิปนี้ทำสำเร็จฮะ คือผมไม่นับอีกิทละกันขอ ขอตัดอีกิททิ้งตัวหนึ่งละกันทุกคนนะครับ ผมได้ Secret มา สี่ ตัวครับ เกือบครบนะสำเร็จแล้วทุกคนยูตะนานที่สุดครับ ผม เอ เอฟ เค ไปประมาณเกือบเกือบสองวันเลยนะกว่าจะได้นะครับ เรามาดูเรื่องของ Blessing กันดีกว่าเอสมันอาคีครับผม นี่นะครับเอสมันอาคี <laughs> ผมขอโทษตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้ว แต่มันอดใจไม่ไหวจริง <laughs> โอเคเอสมันอาคีสวยอยู่นะ อยากเห็น shiny อ่ะ ไม่รู้ว่ามี shiny หรือเปล่านะครับ ส่วนมาดาระนะครับ ไม่มี Blessing นะครับ แล้วก็ ยูตะนะครับ blessing เป็นยังไง นี่ลิกะออกมาอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ถือดาบ แล้วก็ท่านี้เลย สุดท้ายเราก็หาจนทันนะครับ ผมคือแบบสิ้นหวังไปแล้วนะครับ สิ้นหวังไปแล้วคือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วตอนนั้นนะครับ ปรับ rate ตอน แปดร้อย ตัว rate ศูนย์จุดห้า ยังไม่ได้เลย ไปปรับเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตอนนี้ปรับเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ โอเค ส่วนของเบจิโต้นะครับ โกจิต้า หรืออะไรสักอย่าง นี่จะเป็นอย่างนี้เลย อ่า โอ้ ปล่อย เอ่อ ปล่อยพลังอยู่ข้างบนหัวด้วย สำหรับ สาม ตัวนี้นะ ผมมองว่าสวยสุดคือ S หมัดอาคีนะครับ เอาอันนี้ อันนี้ความ ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ ด้วยความรู้สึกส่วนตัว ผมว่ามันสวยที่ไฟนะครับ สวยที่ไฟ อ่าโอเค ในเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ จัดไปครับ ขอตึงเปี้ย เรามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โลนะครับ จัดไป อู้มาแล้ว เอาลุงแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไปดูในส่วนของ อี โว ผมน่าจะไม่ อี โว ตัวอื่นแล้วนะ น่าจะไม่ อี โว เพิ่มเลยครับ จริงๆก็กำลัง อี โว โกโจ อยู่ ขาดของอีกชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งมันยังไม่ได้สักที อ่ะ สองชิ้นนะฮะ ยังไม่ได้ที เดี๋ยวเอาไว้ทำนอกรอบแล้วกันนะครับ ถ้ามัวแต่มานั่งทำนะครับ น่าจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Noob to Pro part ที่สามแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยผม เจอกันครับ
There's one thing I need from you. Can you come?